สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผารหัสพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยวันนี้ผมจะทำนายดวงชะตาคนเกิดราศี กรกฎในเดือนมีนาคมพ.ศ. 2567 นะครับผมก็เริ่มเปิดไพ่เลยนะครับ ได้9ถ้วยนะครับผม9ถ้วย9ถ้วยเนี่ยไพ่ดีนะครับผมความจริง3ใบเนี่ย ใบกลางใบที่2เนี่ยอาจจะทึมๆหน่อยแต่ก็เป็นไพ่ที่ดีส่วนใหญ่ที่จับได้ในเดือนมีนาคมของ4ราศีที่ผมดูเนี่ยมาชุดแรกเนี่ยดีเกือบทั้งหมด ดีมากอาจจะมีบางราศีที่มันแต่ก็จะพูดว่าไพ่9ถ้วยเนี่ยดี นะครับผมเห็นไหมท้องฟ้าสีทอง วิวบรรยากาศสีทองคือดีเลยผมจะบอกว่าไพ่นี้คือ5เดือนก่อนที่จะถึงเดือน มีนาคมก็คืออดีตผมเรียกว่าอดีตอย่าไป5เดือนเลยเรียกว่าอดีตคร่าวๆไพ่ใบที่2คือเดือนมีนาคมคือปัจจุบันไพ่ใบที่3คืออนาคตที่ถัดจากเดือนมีนาคมเป็นต้นไป ก็ทำนายพื้นดวงลงไปในการทำนาย3ใบนี้ด้วยเลยเริ่มทำนายเลยรวมพร้อมดวงจร ความจริงไพ่ใบเนี้ย เราพูดถึงไพ่ใบนี้ก็คือราศีกรกฎเนี่ย เป็นดาวจันทร์ ดาวจันทร์นะ ราศีกรกฎมีดาวจันทร์เป็นดาวประจำดาวประจำคืออะไรดาวประจำดีดาวประจำดาวจันทร์นี่เป็นดาวแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์ เหมือนกับดาวศุกร์ดาวศุกร์นี่ก็ดาวสมบูรณ์ดาวที่มีผู้หญิงเป็นตัวนำทั้งคู่จึงบอกว่าผู้ชายที่เป็นราศีกรกฎส่วนใหญ่จะมีความคิดแบบผู้หญิง แต่อย่าไปเข้าใจผิดว่าผู้หญิงไม่ดีผู้หญิงส่วนใหญ่ผู้ชายที่มีความคิดแบบผู้หญิงส่วนใหญ่เก็บเงินส่วนใหญ่ผู้ชายมักจะนะไม่ใช่ทุกคนนะมักจะเป็นคนเก็บเงินและถ้าเก็บเงินแทนผู้หญิงที่เป็นราศีอื่นที่ไม่ดีนะไม่ใช่ผู้หญิงราศีที่ไม่ดีที่อะไรถ้าผู้หญิงราศีดีอย่างเช่นผู้หญิงเกิดราศีพฤษภเนี่ยต้องคิดหนัก เพราะนั่นก็เก็บเงินเก่งแล้วก็เก็บเงินอยู่ถ้าเกิดผู้ชายเก็บเงินผู้หญิงเก็บเงินสมมติผู้ชายเกิดราศีกรกฎผู้หญิงเกิดราศีพฤษภ อาจจะต้อง เก็บของใครของมันแต่ถ้าสมมุติว่าผู้หญิงเกิดราศีที่ใช้เงินเก่งๆเลยแล้วก็เก็บเงินไม่อยู่ตามดวงนั่นอีกเรื่องหนึ่ง นั่นคือเราต้องเป็นฝ่ายเก็บเพราะว่าส่วนใหญ่ราศีกรกฎเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าให้เป็นฝ่ายเก็บฝ่ายคุมบัญชี เนี่ยดีเก่งเนี่ยแหละเรื่องเนี้ย work เห็นไหมว่า เห็นไหมดูไพ่ประมาณนี้ ท้องฟ้าสีทองแบบนี้เรื่องเงินเรื่องทองและอย่างหนึ่งคือไม่ใช่ว่าเก็บแบบอัดคัดนะแบบว่าเก็บเล็กพึงสลึงมันจบให้ครบบาทเก็บแบบนั้นแล้วก็อัดคัดค่อยๆกินมาม่าประทังชีวิตไปแล้วก็เอาเงินมาเก็บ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 มันไม่ใช่แบบนั้นกินอยู่อย่างราชารู้จักว่าอะไรใช้อะไรไม่ควรใช้ รู้อย่างนี้ด้วยมันเป็นไพ่ที่ดีแต่จะบอกว่าราศีกรกฎเนี่ยเป็นดวงแม่บ้านเป็นดวงพ่อบ้าน เป็นดวงที่มีเซนส์เป็นดวงที่มีความ ละเอียดสูงจะบอกว่าคนมีเซนส์ทำอะไรก็ไม่ผิดพลาด และอย่างหนึ่งคือคนที่ใช้เหตุผลนำทางก็ดีแต่ว่าถ้าใช้เหตุผลนำทางมากเกินไปเขาเรียกว่าคนที่ใช้ตรรกศาสตร์สูง มันหมายถึงอะไรอะไรก็เหตุผลต้องเห็นก่อนจึงจะเชื่ออะไรก็บอกว่าถ้าสมมุตินะถ้าสมมติว่าคนพวกนี้จะพูดว่าไงรู้ไหมพวกเหตุผลจ๋า จะบอกว่าถ้าเทวดาไม่ปรากฏไม่เหาะลงมาให้เห็นต่อหน้า กูไม่เชื่อ เรียกงี้เลยนะแต่ถ้าคนที่เหตุผลจ๋าพวกนี้ส่วนใหญ่แล้วมักจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่จากคนที่เชื่อก่อนแล้วจึงจะได้พบ คืออะไรก็หมายถึงว่า ไม่สนอะไรอ่ะอย่างเช่นว่ามีป่า ข้างในป่าเนี่ยคือบอกว่าเดินตรงไปทะลุป่าไปเลยแล้วต่อไปเจ้าจะพบกับขุมสมบัติคนคนนี้จะบอกว่า หลับตานะไม่คนที่บอกให้เดินเนี่ยบอกว่าให้หลับตาแล้วเดินไปอาจจะใส่ผ้าปิดตาอะไรแล้วแต่เขาคนนั้นจะเดินไปสมมติเป็นราศีกรกฎ ก็จะเดิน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 ไปเรื่อย พอเดินไปเรื่อยเสร็จก็จะเห็นสมบัติในที่สุดพอหลังจากเปิดผ้าปิดตาออก ก็จะเห็นสมบัติเพราะเขาเดินไปเรื่อยโดยไม่คิดอะไรไงนั่นแหละคือความเชื่อและความศรัทธา แต่ว่านี่คืออย่างหนึ่งที่ผมยกตัวอย่างมาแต่ถ้าเกิดคนที่ไม่เชื่อเป็นไง นี่แสดงเห็นตัวอย่างนะจะบอกคนที่ไม่เชื่อก็จะเดินเดินเดินเข้าไปแล้วก็บอกว่ามันมีอะไรแอบเปิดผ้าเปิดตาออกกูไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ ไม่เชื่อก็คือสงสัยเกิดความเคลือบแคลงใจ คนพวกนั้นไม่ค่อยมีเซนส์หรอก แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะผิดพลาดในชีวิตค่อนข้างสูงมากกว่าคนที่เชื่อ 100% แต่ผมจะว่าเชื่อต้องเชื่ออย่างมีเหตุผล ผมจึงบอกว่าทุกอย่างบนโลกเนี่ยต้องมีทางสายกลาง แต่ไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยอะไรก็ต้องเหลตามอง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 หมดจึงบอกว่าถ้าคนฉลาดเป็นไง รู้ว่าสิ่งที่เขาพูดมาเนี่ยควรเชื่อไม่ควรเชื่อแต่ถ้ารู้ว่านี่มันเชื่อก็เชื่อไปเลยโดยที่ไม่ต้องอะไรมากมาย นะครับผมถ้าเราคิดว่ามันโอเคอยู่แล้วนะครับผมแต่ถ้าบางคนคิดว่ามันโอเคอยู่แล้วก็ยังไม่เชื่ออีกก็ยังจะหาข้อพิสูจน์ข้อสงสัยทั้งที่เป็นเรื่องที่ไม่ควรถามก็ยังถามแบบบางคนหนักหน่อยก็คือไม่ผมพูดเท่านี้ดีกว่านะ อันนี้จะบอกว่าคนเหล่านี้จะมีเซนส์สำหรับราศี กรกฎ แล้วมาชอบความ จะบอกว่าราศีกรกฎเนี่ย เป็นราศีที่โชคดี และอย่างหนึ่งคือความอุดมสมบูรณ์ก็มักจะมาเยือนราศีกรกฎผมจะว่าราศีกรกฎเป็นคนที่ชอบของโบราณชอบของเก่าชอบอะไรแปลกๆผมจะว่ารสนิยมก็แปลกด้วยและชอบอะไรที่มันเป็นของโบราณของเก่าของสะสมคือจับต้องได้มากกว่าสิ่งที่จับต้องไม่ได้ อย่างเช่นว่าให้ราศีกรกฎไปเก็บ NFT ที่มันแบบว่า เป็นข้อมูลเป็นงานศิลปะที่เป็นข้อมูลในคอมพิวเตอร์เหมือนกับ NFT อะไรพวกนี้เขาอาจจะ เฉยๆนะแต่ว่าถ้าเกิดให้เก็บอะไรที่มันเก็บเป็นก้อนเป็นชิ้นอันนี้อาจจะอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมจึงบอกว่าราศีกรกฎเป็นราศีที่ เขาเรียกว่ามีความเป็น เป็น create สูงก็ได้และอย่างหนึ่งเขาเรียกว่า รู้ล่วงหน้า จะบอกว่าอะไรบางอย่างที่มันมี value มีคุณค่าเขารู้หมดเลยไม่ใช่ว่าที่ดินที่เขาซื้อเก็บจะขึ้น รวมถึงมีดวงเรื่องของเสี่ยงโชคด้วย สูงมากเพราะว่ามีเซนส์บางทีคุณเห็นต้นไม้ แล้วก็จินตนาการได้หมดเลยว่าไอ้ต้นไม้เนี่ย จะเป็นรูปพญานาคเป็นรูปพญาอะไรต่างๆเขารู้หมดเลยว่าอันนี้น่าจะเป็นทั้งที่ราศีอื่นๆผมจะว่ามีอยู่ราศีหนึ่งแต่ผมไม่อยากพูดนะจะบอกว่ามีราศีมันก็มีบางราศีที่มองเห็นต้นไม้ขนาดรูปตัวเลขเป็นรูปพญานาคเห็นจะๆเขายังดูไม่ออกเลยขนาดมันเป็นให้เห็นจะๆแล้วก็อย่างว่านี่คือต้นไม้ธรรมดา แต่ราศีกรกฎไม่ใช่ราศีกรกฎนี่คือมองอะไรก็จินตนาการได้หมดแต่บางคนหาว่าบ้าไร้สาระแต่เขาก็ ยังสามารถ คือจะบอกว่าความคิดของเขาอ่ะ มันสามารถทำให้กลายเป็นเงินได้หมด เขาเรียกว่าหัว create หรืออย่างนึงว่าการคาดคะเนก็ถูกต้องเขาเรียกว่าคนมีเซนส์ การที่เขาจะคำนวณราคาทองคำคำนวณราคาหุ้น คำนวณราคาเกี่ยวข้องกับ ราคาที่ดินราคาของเก่าราคาของโบราณพวกนี้จะเก่งมากแต่ไม่ใช่ว่าจะทำนายได้หมด มันอยู่ที่ว่าราศีแต่คนถนัดอะไรด้วยในสิ่งที่ผมกล่าวมานะครับผมแล้วแต่พวกที่เป็นสินทรัพย์พวกอะไรอย่างเงี้ยเขาจะชอบเก็บ นะครับผม นี่คือพื้นดวงเป็นคนมีเซนส์จะบอกว่าเคยเกิดปรากฏการณ์แปลกๆเกิดขึ้นราศีกรกฎหลายอย่าง ถ้าเขามีความเชื่อ มันอยู่ที่การสังเกต นะครับผมจึงบอกว่าดาวจันทร์เป็นดาวประจำนี่มันหมายถึงดาวผู้หญิงผู้หญิงที่นี้เป็นผู้หญิงที่ดีเพราะถ้าผู้หญิงมาคุ้มครองคุณเนี่ย เป็นดาวที่คุ้มครองคุณหมายถึงว่า คุณจะได้รับพลังงานจากผู้หญิงคนนั้นด้วยเพราะดวงจันทร์เป็นดาวที่อะไรล่ะมันเป็นดาวที่อยู่ใกล้โลกมันเป็นดาวที่มีพลังงานกับโลกมากและเป็นดาวนิ่มๆน้ำๆก็คือควบคุมปริมาณน้ำของคน จะบอกว่าข้ออย่างหนึ่งคือมันควบคุม sixth sense ของคนด้วย บอกประมาณนี้เดี๋ยวพูดมาซะยาวเลยอันนี้ผมจะบอกว่า แต่ผมจะพูดพื้นดวงแต่ละอย่างไม่เหมือนกันนะพูดพื้นดวงแต่ละคนผมพูดเรื่อง แต่ละราศีที่ผมมาพูดเนี่ยผมจะพูดพื้นดวง เดี๋ยวว่าแทรกอะไรเข้าไปได้ผมก็จะแทรกแต่เป็นจริงๆผมพูดเนี่ย ถ้าเกิดพูดเหมือนกันหมดเนี่ยมันจะ ฟังดูแล้วแบบว่ามันเหมือนกันทุกคลิปเลยแต่ไม่เหมือนแน่ ผมจะบอกว่าผมมีอะไรใหม่ๆมาพูดตลอด เนี่ยจึงบอกว่า ถ้าดวงจร5เดือนหรือว่าโดยอดีตเป็นอย่างไรคนจะบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้าง กินดีอยู่ดี สำหรับราศีกรกฎ อาจจะมีคนเลี้ยงก็ได้เลี้ยงในที่นี้เป็นลูกเลี้ยงเป็นพ่อแม่ถ้าคุณยังเด็กอยู่ก็พ่อแม่เลี้ยงดูปูเสือดี หรือยังมีความโชคดีในตัว จะบอกว่าบางทีระวังอ้วน อาจจะกินมากเกินไป ก็ข้อนี้แต่ราศีกรกฎก็ โรคแบบนี้อยู่แล้วโรคเกี่ยวกับอ้วนง่าย อะไรยังไงไม่ได้เรียกว่าโรคนะเขาเรียกว่าเป็นคนอ้วนง่ายมันเป็นอดีตเป็นดวงพื้นดวงเพราะไพ่นี้คือพื้นดวงกับอดีตจะบอกว่าอ้วนง่ายและอย่างหนึ่งคือจะบอกว่าอารมณ์ดีทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองอยู่ที่อารมณ์ด้วยส่วนหนึ่งจะบอกว่าถ้าอารมณ์คุณดีคุณคิดแต่ดีคุณคิดในเชิงบวกอารมณ์คุณจะบอกว่ามันอยู่ที่อารมณ์ส่วนหนึ่งถ้าอารมณ์ของใครสักคนดีเนี่ยคิดอะไรคุณมองไปทางไหนก็เป็นสีชมพูเป็นสีทอง เงินจะมาเงินเข้าแต่พอเงินเข้าเสร็จออกง่ายคืออะไรก็เพราะว่าไพ่ใบนี้มันฟ้องว่าบางทีใช้กับการกินใช้กับการเที่ยวพอใช้มากเกินไปมันก็เป็นยังไงล่ะ แต่ผมจะบอกไพ่ใบแรกดีนะ มันบ่งฟ้องในทางที่ดีมากเลย แสดงว่ามีความสุขครับไพ่ใบนี้อย่าลืมว่าไพ่ถ้วยแบบนี้มันคือไพ่มีความสุข แต่ถ้าได้ไพ่ดาบก็คือมีความทุกข์คุณเหนื่อย แต่ไพ่ใบนี้คือไม่ใช่ไพ่ถ้วยไม่ใช่ไพ่ดาบไม่ใช่ไพ่อะไรทั้งนั้น มันคือไพ่อาคาน่า มันหมายถึง The Hermit ผมจะบอกว่าบางที ไพ่ใบนี้คือไพ่ฤาษี อาจจะมีคนแบบฤาษีเข้ามาในชีวิตของคุณราศีกรกฎ เห็นไหมถือตะเกียงผมจะว่าบางทีนะ อาจจะมีคนแบบนี้เข้ามาในชีวิตราศีกรกฎก็ได้เช่นคนที่มาบอกบุญบอกข่าวบอกสิ่งดีๆแสดงว่าชีวิตของราศีกรกฎเนี่ยช่วงเดือนมีนาคม อาจจะต้องมา พึ่งบุคคลที่เป็น แบบนี้บุคคลพวกนี้เป็นบุคคลที่เป็นนักปราชญ์หรือบางทีอาจจะหมอดูหรือว่าอาจจะเป็นใครสักคนที่เป็น คนที่มีวิชา แต่จะบอกว่าบางคนอาจจะเป็นคนมีวิชาแบบนี้เองเลยก็ได้อาจจะอยากอยู่เงียบๆอยาก ปลีกวิเวกอยากหาเวลาสงบสงบ ค้นหาตัวเอง แต่หาว่าถ้าใครเป็นคนที่เรียนมหาลัยหรือศึกษาอะไรยังไง ดีมากนะสำหรับใบนี้ เป็นช่วงเวลาแห่งการศึกษาแสดงว่าถ้าไพ่ใบนี้คือเตรียมตัวอ่านหนังสือสอบก็เป็นไปได้หรือบางทีก็เตรียมตัวศึกษาเล่าเรียน ได้รับโอกาสดีในเรื่องของการเรียนเป็นไพ่แห่งการศึกษาค้นหาตัวเองอยู่ในช่วงวัยเรียนวัย แต่ถ้าวัยรักนี่ไม่ใช่นะ จะบอกว่า ถัดจากเดือนมีนาเจออะไร ได้ไพ่หนึ่งเหรียญ เป็นไพ่เริ่มต้นการเงินที่ดีบางคนที่เป็นนักเรียนอยู่สำหรับราศีกรกฎ ได้หาเงิน จะบอกว่าเริ่มมีเงินเข้ามาบางทีจากคนที่แบบไม่เคยได้เงินก้อนเลย ได้เงินน้อยมากเลยมีเงินเริ่มเข้ามาละมีเงินก้อนใหญ่จากฟ้าเข้ามาหรือบางคนมีที่ จะขายที่ได้ เห็นไหมมีเงินเข้ามาจากสูงสวรรค์ ก็คือที่ดินของคุณบางทีไม่ได้เป็นเรื่องของการขายที่ก็ได้เป็นเรื่องของที่ดินของคุณถ้าคุณมีที่ดินเยอะแล้วแต่คนด้วยนะถ้ามีที่ดินเยอะบางคนอยากจะมาพัฒนาโปรเจกต์ที่ดินของคุณเช่นเอาที่ดินของคุณไปทำนู่นทำนี่แล้วแบ่งเงินกันอันนี้อีกเรื่องหนึ่งหรือบางคนอาจจะไปได้มรดกถ้าคนไหนที่คิดจะเอาที่ดินของคุณมาทำเป็นร้านอาหารเป็นทำธุรกิจหรือบางคนได้รับมรดกเป็นจิวเวลรี่เช่น เป็นร้านจิวเวลรี่อะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนที่ทำเป็นเกี่ยวข้องกับเป็นโฮสเทลเป็นอะไรต่างๆเพราะเห็นไหม มันเป็นที่ของคุณหรือการได้รับเงิน อาจจะตัวว่าที่เป็นตัวเองเป็นตัวของคุณเองมีคนแบบว่าอยู่ในที่อาศัยตรงนี้มันมีเงินจากฟ้ามา เทถึงบ้านคุณซึ่งว่าคุณจะได้รับโชคลาภอย่างไม่คาดฝันก็เป็นไปได้โชคลาภก็ได้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นโชคลาภทางการเสี่ยงโชคลาภทางด้านเงินทองที่เราจะได้รับจากการงานจากที่ หรือบางทีก็เป็นโชคลาภจาก การที่คุณได้รับแบบ มรดก อะไรพวกนี้จะได้รับแบบนี้แสดงว่าถัดจากนี้จะโชคดี ถัดจากเดือนมีนาคมจะได้รับเงินก้อนใหญ่ หรือบางทีจะได้การขายที่ได้แล้วแต่ ได้หลายอย่างนะอย่าไปเชื่อที่ผมแบบว่าต้องพูดอย่างใดอย่างหนึ่งบางทีสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยอาจจะไม่ออกมาเลยก็ได้แต่ไปออกอย่างอื่นที่ใกล้เคียงกัน การทำนายแบบนี้เป็นการทำนายโดยหยาบๆ เพราะผมเอาแค่ราศีมาเฉยๆอย่างเช่นเกิดราศีกรกฎแต่ถ้าจะดูจริงๆเนี่ยต้องมีทั้งลัคนา ต้องมีทั้งดวงชะตาราศี แล้วก็ดวงแบบว่าดวงวันเดือนปีเกิดลายมือไพ่ยิปซีอะไรแล้วแต่ถ้าใครต้องการดูลายมือไพ่ยิปซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาที่ไลน์ดีธารัช256ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผม ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ไลน์ดีธารัช256ก็กดเข้าไปข้างล่างไลน์ธารัช256ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube หรือจะเป็น Line OA ใต้ข้อความด้านล่างคลิปเป็นลิงก์นะครับผม Line OA เป็นช่องทางสำรองเป็นลิงก์ช่องทางสำรองส่วน Line ธารัช256เป็นช่องทางหลักเป็นช่องทางหลักนะครับผมเป็นเพื่อนกัน เวลาดูผมไม่พิมพ์ส่งไปผมไม่อัดเสียงส่งไปนะผมดูให้คุณ call กัน speakerphone สดๆผ่านทางโทรไลน์ก็ดูให้คุณ speakerphone สดๆผ่านทางโทรไลน์เต็มที่คุณแบบมีอะไรก็ปรึกษาปัญหากันส่วนตัวแบบว่าเต็มที่คุณผมเป็นโค้ชส่วนตัวเป็นโค้ชที่เต็มที่เป็นโค้ชที่จริงจังให้กับปัญหาของคุณจริงใจนะครับผม เวลาดูก็ ผมมีใบประกาศจบจากสมาคมโหรแห่งประชาในสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระราชินีนุปถัมภ์นะครับผมก็ มีใบประกาศด้านลายมือกับไพ่ยิปซีก็มีใบรับรองครับผมไม่ได้หมอดูเถื่อนนะครับ และอย่างหนึ่งคือมีใบประกาศการโค้ชด้วยก็ไม่ใช่โค้ชเถื่อนเหมือนกันเป็นโค้ชที่จบจากสถาบันเกี่ยวกับการโค้ชก็คือศาสตร์ที่มีก็เรียกว่าศาสตร์ Neuro Linguistic Programming หรือศาสตร์ NLP นะครับผมก็ ตรงนี้ก็ มาพูดให้ฟังกันนะครับผมก็ให้มีความไว้วางใจกันจะบอกว่ามีหลายคนที่มาดูกับผมไม่ว่าจะเป็นอาคันตุกะจากต่างประเทศเป็น CEO ชื่อดังของเมืองไทยเป็นศิลปินเป็นดาราเป็นเจ้าสัว ส่วนอาคารตัวจากต่างประเทศก็มี อินโดมีจีนมีอเมริกามีไต้หวัน มีหลายประเทศนะครับผมอีกหลายประเทศดูที่ดูมานี่ก็เกินพันกว่าลายมือแล้วและมีลายมือศึกษาเก็บไว้เยอะแยะนะครับผม บางทีก็ดูสดไม่ได้เก็บไว้ก็มีเหมือนกันนะครับผม เจ้านี่ที่ดูมาก็มีเยอะแยะนะครับ ก็หลายคนที่มาปรึกษาผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินโชคลาภความมั่งคั่งร่ำรวยหรือว่าอะไรต่างๆก็ชีวิตก็พัฒนาขึ้นไปดีหลายเท่าบางคนไว้ใจผมมากก็ตอนนี้ชีวิตได้ดีไปเปลี่ยนฐานะไปเลยก็มี ก็หลายคนที่มาปรึกษาผมนะครับผมหลายคน ให้ feedback ผมมากมาย ตอนนี้ก็ อันนี้บอกวิธีออนไลน์ไปแล้วถ้าใครที่สะดวกมาที่สำนักงานหรือว่าต้องการมาที่สำนักงานส่วนใหญ่คนใหญ่คนโตคนที่มีฐานะเป็น CEO อะไรส่วนใหญ่เขาจะ มาดูที่สำนักงานซะส่วนมากเพราะเห็นตัวกันเป็นๆก็ที่สำนักงานก็มีลายมือพี่ซีโงเห้งตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบเต็มที่ที่สำนักงานแบบ VIP นะครับผมที่สำนักงานเพื่อปรึกษากันยาวๆไปยาวๆกันไปเลยนะครับผม ก็ที่สำนักงานเต็มที่ที่สำนักงานนะครับผมก็จิบชาคุยกันที่สำนักงานเป็นแฟนคลับคุยกัน แล้วก็มีลายมือพี่ซีจังหวะที่1 ชั่วโมงครึ่งที่สำนักงานแบบธรรมดาคือมี VIP กับแบบธรรมดาที่สำนักงานนะครับผม ใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ดีๆฝากกดติดตามกด Subscribe เยอะๆนะครับผม ก็ขอรายชื่อขอที่อยู่มาได้ที่สำนักงานทักมานะครับผมถ้าใครเรื่องงานมาที่สำนักงานนี้ลาไปตอนนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ